สวัสดีครับครับทุกคนวันนี้ เรา มาดู ยำตาข่ายด้วงมะพร้าวนะครับ จะได้ผลไหม ใส่ไปสามต้น ตัวนี้ยังไม่มี ปกติมันจะมากัดประจำนะ หรือมันดูคลิป <laughs> นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ ตัวนี้มะพร้าว ปีเข้าปีที่สามออกจันทร์ครับ ตัวนี้สองแล้วออกสามจันทร์ หนึ่งสอง สาม กำลังพุ่ง สามปีมะพร้าวเตี้ย เป็นมะพร้าวน้ำหอมไม่ใช่มะพร้าวกะทิครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ใส่ไปสามต้น ดูต้นนี้ ใส่เหมือนกันนะ ให้ดูดูรอยกัด อืม เหมือนจะมีตัวนะตัวนี้ เน่า ตายแล้ว ดูดิ ใส่เหมือนกันนะ นี่ ใส่ข่ายแบบนี้ป้องกันได้ ดีฮะ ดีกว่าไปทำแบบอื่นนะ ต้นนี้ต้นที่สอง กัดเยอะ เห็น เห็นรูครับ กัดไม่เกรงใจเจ้าของสวน <laughs> อย่าเหลือเชื่อ มาดูต้นสามครับ ต้นที่สามว่าไงว่าไง นี่ใส่เหมือนกันต้นนี้ก็พุนเหมือนกันนะ ถ้าใครมีลักษณะทำนองแบบนี้ให้รีบรีบทำนะครับถ้าฉีดป้องกันยังไงก็ไม่เอาอยู่ไม่เอาอยู่ครับได้แค่ชั่วคราวหน้าฝนจบเลยครับ ถ้าฉีดป้องกันเพราะว่า ฝนมันจะชะล้างพวก สารที่เราฉีดไป โอ้โหทุกคน เห็นไหมครับเนี่ย โดนแล้วไง เออมึงอย่าจื่อมึงอย่าจื่อเห็นไหม เห็นเห็นชัดๆนะครับ โอ้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวดีครับ ดูมันกัดครับดูมันกัดครับโอ้ โอ้ โอ้ เป็นไงมึงโอ้ดูดีดีครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยกโป้เลยครับนี่ เราซื้อขายมาซื้อมาร้อยยี่สิบบาทอะ ใช้ ยังมีครึ่งเลยครับ เราตัดเสริมได้ครับถ้ามันต้นโตนี่ ขอบคุณครับ ได้ผลครับได้ผล